อย่าโกหกฉันอย่าทำอย่างนั้นหลอกลกันเท่านั้นจะได้อะไรเมื่อเธอมีเขาต้องเต็มหัวใจอย่าทำร้ายดีการเพราะเออทำเป็นพอละกัน สิ่งที่เธอทำมันรุนแรงแกรงรักให้ใจฉันเจ็บแค่น,นั้นอยู่ในหัวใจฉันรู้ท้งเธอจะเปียที่ยอมให้เธอรอก,กันเลยมาเพราะฉันทำใจไม่ได้ที่จะยอมให้เธอจากไปเป็น,นของเขาจริงๆ ฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้เลยไปที่ฉันยอมทุกสิ่งเรื่องจริงไม่เคยยอมเคยก็เพรัะเธอทั้งหัวใจอะไรก็ยอมเธอ ไม่ดีหรอกนะที่ทำอย่างนี้ฉันรู้ดีแต่รักจึงต้องทำทนเมื่อเธอมีเขาคนนั้นทุกคนที่อดทนเพรารักตัวเธอน้นมากมาย สิ่งที่เธอทำมันรุนแรงเก้งรักให้ใจฉันเจ็บเก็บมานานอยู่ในหัวใจฉันรู้ถึงเธอจะปิดยอมให้เธอรอกกันได้มเพราะฉันทำใจไม่ได้ที่จะยอมให้เธอจากไปเป็นกงก็จริงๆ ฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้นานๆฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้เอยไปที่ฉันยอมทุกสิ่งเรื่องจริงไม่เคยยอมใครก็พอาะเธอทงหัวใจอะไรก็ยอมเธอย yeah. ฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้นัานๆฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้ไล้ไปที่ฉันยอมทุกสิ่งเรื่องที่จริงไม่เคยยอมใครก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจอะไรก็ยอมเธอ oherwydd mae'n